ตัวนี้เนี่ยจะเป็นว่านนาคราชนะคะ ซึ่งจะมีอยู่2สายพันธุ์คือสายพันธุ์สีเขียวนะ ถ้าสายพันธุ์สีเขียวใบก็จะเขียวหมดเลย แล้วก็จะมีสายพันธุ์ใบด่าง ก็จะมีเขียว แล้วก็มีปนขาว มีปนสีชมพู ถ้าโดนแดดก็จะมีสีชมพูเข้มนะคะ พันธุ์ใบด่างนี้จะมีราคาแพงกว่าพันธุ์ใบเขียวนะ เป็นว่านมงคลนะคะ เสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูก และถือว่าเป็นว่านป้องกันงูนะคะ ถ้ามีว่านตัวนี้อยู่ในบ้านก็จะไม่มีพวกสัตว์มีพิษอย่างเช่นงูนี่เข้าไปในบริเวณบ้านได้นะ นอกจากนั้นลำต้นของเขายังเอามาตำนะคะให้ละเอียดแล้วก็พอกแผลที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ สัตว์มีพิษอย่างพวกตะขาบแมงป่องพวกนี้ต่อย เราก็สามารถที่จะใช้ว่านตัวนี้พอกแล้วก็หายได้เลยนะคะ